ค่ะ
สำหรับคู่นี้
อืม
หลายๆคนก็ลุ้นให้เขาทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
กลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
โอ้
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญต้องบอกว่ามิตรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ใน status ไหนหรือสถานะไหนเนี่ย มันคือสิ่งที่สวยงามอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีคนลุ้นเนี่ยให้คุณอเล็กเรนเดลคุณผู้ชมนะครับกลับมาคืนดีกับคุณเต้ยจรินทร์พ
อ๋อ
ร แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยอเล็กเนี่ยได้ตอบเคลียร์ชัดเลยนะครับว่า status ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือตอนนี้คบหาดูใจกับสาวนอกวงการอยู่คุณผู้ชมนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับคอร์สการเรียนของเขาว่าตอนนี้เนี่ยผ่านช่วงโควิดมาหลังจากโควิดจะต้องทำยังไงอ่ะไปฟังน้องอเล็กพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับมันก็เป็นมิตรภาพคือผมแค่รู้สึกเขินนิดนึงเพราะว่าแบบมันแบบทุกรอบที่มันเหมือนมีโปรเจกต์แบบคนก็จะแบบมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีการขึ้นการลงอะไรขนาดนั้นเลยครับมันคือ เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกเรื่องแบบสื่อแบบหลังบ้านไม่ได้ลง IG เราก็เจอกันเป็นเรื่องเป็นราวมาที่ออฟฟิศ แค่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าสื่อแค่นั้นเองครับผมคือก็พอเข้าใจได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเราเองก็ มีแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วก็ มีผู้สาวของเราที่เราก็แบบ ก็ happy มากๆอยู่ก็เลยไม่ได้อยากที่จะบอกว่าวันหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าความเป็นเพื่อนอ่ะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไปนานๆอยู่แล้วครับจริงๆลงครับแต่ว่าจะลงเป็นแบบว่าเฉพาะเพื่อน <laughs> ใช่ <laughs> ใช่ครับแต่แบบว่า <laughs> close friend ใช่ขึ้นสีเขียวจะได้เห็นบ่อยครับผม <laughs> ใช่จริงๆลงอยู่เรื่อยๆแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรแบบที่รู้สึกว่าต้องปิดบังเพียงแต่ว่าไม่ได้อยากให้คนมา โฟกัสอะไรอย่างนี้เอาจริงๆนะตอนนี้มันเพิ่งจบเลยผมยังเพิ่งให้โจทย์กับทีมว่าหลังจาก2อาทิตย์นี้กลับมาเราจะต้องมานั่งดูกันว่าอนาคตของเรา จะไปในทิศทางไหนได้บ้างเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นมีคนเยอะแยะมากมายเลยแต่เราต้องเปลี่ยนมาทำเป็นแบบรูปแบบออนไลน์ด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันพร้อมปลายปีนี้ก็อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่แบบจะรวมนักเรียนจะรวมคนเยอะๆแล้วก็เดินสายในการแบบให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับถิ่น เกี่ยวกับบ้านเกิดของแต่ละที่ให้ทำกับเด็กพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากจะทำแบบนั้นครับผมแต่ว่ายังไม่ชัวร์
อ่ะเคลียร์ชัดเรื่องความสัมพันธ์นะครับตอนนี้เนี่ยก็
ค่ะ
status ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ตอนนี้คบหาดูใจกับสาวนอกวงการคุณผู้ชมปลายปีนี้อาจจะเปิดคอร์สสอนเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อา ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามคุณผู้ชมแต่เชื่อว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นคนที่รักในเรื่องราวของธรรมชาติมากๆเนาะเพราะก่อนหน้านี้เขามีโครงการที่เกี่ยวกับช้างใช่ไหม
จริงค่ะ ใช่นะคะก็หลายโครงการเหมือนกันนะคะสำหรับอเล็กนะคุณผู้ชม
ครับ